ยังยัง <laughs> ไอ้จะรีบลบไปไหนเอาละผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ใน Roblox map ของ The Strongest Battlegrounds นะผมนะวันนี้นะผมมีการอัปเดตบอกเลยว่าอัปเดตเยอะอยู่นะในเรื่องของท่า finish ต่างๆแล้วก็ skill ของกระบองเหล็กนะครับผมก็ skill ของกระบองเหล็กเหมือนแต่ตอนนี้จะมี ulti แล้วเห็นปะเนี่ยคนนี้เขาใช้อยู่อะโอ้ แล้วกูหมดเป็นเพื่อนเลย อ่ะเดี๋ยววันนี้มาลองเลยดีกว่าอันดับแรกกูเจอน้องทีกูซัดก่อนเลยอืม อ่าน้องทีจะไปไหนน้องมาพี่ซัดหน่อยดิ นี่ไงแล้วโดนกูนี่กูได้โดน <laughs> อ๋อ กูลอยได้เลยกูเอ้ยยังก่อนนางยังก่อนน้องทีน ค่อยๆคุยกันได้ปะล่ะไอ้อืมค่อยๆคุยกันได้ปะล่ะไอ้อ่าเรียบร้อยหลับก่อน ช่วงนี้กำลังหลับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ไง ที่ว่าโซนี่อะไรสักอย่างช่างมันเถอะโดนก่อนอืมน้องทีน ยาวๆจังหวะนี้ skill สี่เลยจับเอาผมพุบนี่มาใหม่ไงจิ้วจริงๆมัน combo กับ skill สองหรือ skill หนึ่งได้นะอืมได้เวลาครับผมเป็นลูกเบสบอลนะไอ้น้องไป เรียบร้อย home run ไปหนึ่งทีราตรีสวัสดิ์ไอ้ท่า finisher ที่เพิ่มเข้ามาน่าจะเป็น skill ที่สี่นะครับผมแบบว่ามันจะแบบร่องเด้งร่องเด้งสามทีอ่ะนี่ครับไอ้ เฮ้ยเฮ้ย ค่อยๆคุยกันได้ไหม อืม skill สามต่อเลยจังหวะนี้โบ๊ะ เรียบร้อยบินด้วย ลงก่อนอืมยัง จะเกณฑ์นะพี่ genos อืม skill สี่ได้เวลาดองแดงปะเนี่ย ตุ้งอุ้ยยังอีกเออ
Hello guys.
อ่าเรียบร้อยโดนท่า finisher <laughs> โดนท่า finish ของ genos ก็มีเพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะ skill ที่สี่นะครับผม ตายปะน่ะ มา skill สี่ ดอไว้อ้าว ชิบหายแล้วไม่เป็นไร ในเมื่อตอนนี้มันไม่ได้เราก็จะทำการ ulti ก่อนที่จะ ulti นั้นขอใช้หมดก่อนแล้วกันนะ ไป เปี้ยง โอ้เรียบร้อยโดนเสิร์ฟไม่ไหวแล้วเว้ยมาแล้วไอ้นาง ulti ของพี่กระบองเหล็กเออดีไงมาล่างเท่เลยเอาหน่อยเปล่า อืม มานี่ดิโป๊ะปะ ว้าวเอาหมดนี่แหละ โอ้โห โคตรเยอะอืมปุ้งเรียบร้อย กลายเป็นเท้าทุลีน้ำโดด genos เมื่อกี้เป็นอันที่ของ skill ที่สองนะถ้าเป็น skill หนึ่งจะเป็นแบบพายุทอร์นาโดนี่ไง ว้าวโอ้โห โคตรเยอะ <laughs> เรียบร้อยโดนเผาโอ้โหเดี๋ยวนี้คนหันมาเล่น genos เยอะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะของตัวของกระพี่กระบองเหล็กนะ มันมันนะครับผมถ้าลองเล่นดูก็ได้เหมือนกันนะ บอกเลยว่า skill มันโคตรสุด ulti มันเท่ด้วยนะครับผมก็วิธีการ combo นะผมอันนี้บอกในคลิปเลยกันนะวิธีตอนนี้มี skill ใหม่เข้ามาปะ เป็น combo สำหรับผมนะผมต่อยสามทีนะผม skill สามนะครับแล้วก็ฟาดอีกสามทีทุบไปก่อนทุบแล้วก็ skill หนึ่งไปก่อนอย่างนี้ แล้วก็รอมันลงมานะแล้วก็ทุบไปก่อนแล้วก็ skill สี่จับไปชึบ ชึบแล้วก็ไปครับผมแล้วก็ตามด้วย skill สองนะปักปักตือลึก ตุ้มแล้วก็ฟาดได้หนึ่งทีนะประมาณนี้อ่าประมาณนี้นะผมสำหรับ combo ของพี่กระบองเหล็กนะครับแต่ว่าถ้ามันมีหลุดมีอะไรก็อยู่ที่การ การเล่นของเราอ่ะเออถ้ามันหลุดอ่ะ นะครับผมอันนี้ผมใช้แบบว่าตอนเล่นแรงนะเอาไปเปลี่ยนตัวเฮ้ยแต่ก่อนจะเปลี่ยนตัวลืมบอกนะเรื่อง skill ต่างๆอ่ะพวกของ genos หรือว่าของ saitama มันแบบทำให้สวยขึ้นนะเว้ย แบบว่า skill แบบเป็นพวกเอฟเฟกต์นะครับผมมันทำให้สวยขึ้นอ่ะรู้สึกได้เลยอ่ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วฝันดีนาง มา ของ genos ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น skill ที่สี่นะครับผมเป็นท่า finisher นะ อันนี้ผมไม่ได้ตามอัปเดตนี่เท่าที่ผมเล่นผ่านๆตามมานะผม เป็นท่า finisher skill ที่สี่ที่แบบว่าปกติมันกระโดดทับมันไม่มีท่า finisher ไงแต่อันนี้มันมีไงอืม ถอยไปก่อนฟึบ skill ที่สี่ครับผมยาฮู อืมโคตรเท่ skill ที่สี่แล้วก็เหมือนแบบจะ reset skill อยู่ดีนะของ genos นะครับผมส่วน combo ของ genos ถ้าใครอยากดูก็ไปดูที่ short ได้นะผมแล้วที่ short ผมทำไปแล้วนะ อืมไปเลยวู้ฮู้ ต่อไป saitama เหมือนจะเพิ่ม background มาปะเพราะว่าตอนที่ผมเล่นเมื่อกี้ผมได้ลองเล่น saitama มานะ เป็น skill ที่สี่นะผม skill ที่สี่ของ saitama เหมือนจะเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่ม sound background มาหรือว่า sound ulti มานะครับผม ขออนุญาตเลยอืมเรียบร้อย ก็ skill ที่สี่ของ saitama นะผมเป็น ulti นะครับมันจะเป็น sound effect ประมาณนี้นะ เรียบร้อยแล้วสวัสดีน้อง ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสองสลับของ saitama นะครับแต่เนี้ยคือผมติดใจกระบองเหล็กไงอัพมา ต้องเล่นหน่อยจริงเรามาเล่นตัวของพี่กระบองเหล็กดีกว่า let's go boy ไปพี่หมีไปไหนพี่หมี มามาแล้วสับๆหน่อยดิพี่หมี อืม เขาเรียกว่าปาร์ตี้อร่อยเหาะไอ้น้อง บุ้งอ้าว แล้วเวลาครับผม ยังไม่ตายโอ้โห เหลือนิดนึง ปุ้งปุ้งเรียบร้อยเด้งเลยนาง อุ้ย ท้า finisher โอ้ตีนนะไอ้ อ่าเรียบร้อยโบะ skill หนึ่งครับผมสตามุมาไงวะน่ะไอ้สตามุแม่ง มาดิ skill สองเลยโบะอ้าวกันได้ อย่ากันเลยน้องอืมก็คือการไอ้ สบายเลยวะ อืม ปุ๊บ อาหายไปไหนอะว่าแต่เฮลดูเอาอยู่นู่น เฮ้ยอ้าว อย่าเพิ่งตาย น้องกล้วยอย่าเพิ่งตายเรียบร้อยบอกฝันดีเลยกู <laughs> อยู่ๆก็มาห้องหนึ่งหนึ่งเลยโดนพี่สายเขาตบลอยขึ้นฟ้าแล้วมานี่เลยนะ <laughs> มาได้เวลาเล่นหนึ่งหนึ่งแล้วครับอ้ายอุ้ยคนนี้น่าจะตึงอยู่นะนี่แรงมาพอกับเราเลยปึ๊บ หุ้ยกอกาโร่ ว้าวเฮ้อเจอคนโหดเล่นกาโร่ด้วยในแรงอ้าว ไปครับผมโปปะปาลาปุ้ง อืมไม่ทัน เดี๋ยวนะพี่กาโร่เขาคุยกันได้ไหมอ้าย เจอคนตึงวันนี้ เจอพี่กาโร่เล่นแบบโหดๆ เอ้ยไม่ไม่เอ้ยเขาอ่าโอเคเขาเคาน์เตอร์แล้ว โดนเราแล้วอืมเจอกาโร่ก็เออ อืม กาโร่ในเมะอยากจะเจอกระบองเหล็กพอดีนี่ไงได้เจอแล้วอืมอยากจะตบเหรอ อยากจะตบฮีโร่ใช่ไหมล่ะเนี่ยฮีโร่กระบองเหล็กมาแล้วน้อง ถ้าในเมนี่กาโร่เขาแบบว่าจะตบกระบองเหล็กอยู่นะแต่นั้นมันมีภัยพิบัติมาพอดีเออผมได้ดูอยู่อืมได้เวลาครับผม อืมเฮ้ยลืมไปว้าวอ้าวเขาเคาน์เตอร์ไปแล้ว พุ่งไปไปปิดไม่โดน อืมใจเย็นนะครับพี่กาโร่ได้เวลาครับผม ตรงเต็งตรงเต็งเป้ง เรียบร้อย <laughs> น่าจะเป่งนิดนึงนะครับขออภัยครับผม ผมน่าจะปิงนิดนึงนะ I am Batman
Something's in my ass. Mm.
I am Batman เล่นอ้าวโอ้ยังก่อพี่แบทแมนอะไรมายึกยงยึกยักอะไรครับพี่แบทแมนอืม หุ้ยไม่โดน เฮ้ยกูบินได้เลยกูว้าว ยังไงต่อพี่แบทฮึบโอเคขอบคุณมากครับพี่ที่มากระทืบผมเสร็จผมแล้วจังหวะนี้ ได้เวลาครับผมไปอะไรนะ ไอเมืองของแบทแมนเราเรียกว่าแบ็คแฮมอะไรอย่างลืมไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูเออนี่ไงโดนแล้วผมบ๊ะ อ้าวอย่ากอดพี่แบท ไอ้มนุษย์ค้างคาวตัวนี้จะโหดร้ายไปไหน ไปเดี๋ยวเวลาปิดฉากไอ้น้อง อันติไม่ต้องใช้หรอกไอ้นะแค่นี้ก็พอโอเคครับผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนะใน map ของ The Strongest Battlegrounds หรือว่า map ของ saitama battlegrounds นะผมหากใครที่ชอบนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะช่องของ FaZleNight นั่นเองนะครับผมก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะผมนะก็สวัสดีครับบ๊ายบายบอดี้วะ โฮมรันในนางละฟันดี